หลายคนคงรู้ดีนะครับว่าการทำผิดกฎหมายเนี่ยผลของมันก็คือการติดคุกหรือการเสียค่าปรับ แต่ในกรณีนี้เนี่ยผมเชื่อว่าคนดูหลาย ๆ คนคงจะรู้สึกว่าฮะ มันเป็นไปได้ยังไง ว่าทำไมคนที่ทำผิดกฎหมายถึงยังลอยนวลอยู่ และทำไมเขายังไม่ได้บทลงโทษจากสิ่งที่เขาก่อสำหรับวันนี้เราจะพูดถึงแรปเปอร์ไทยที่ได้ขโมยเพชรมาจากแรปเปอร์ต่างชาติ และคนคนนั้นก็คือ EBK L-Da หนึ่งในสมาชิกแก๊ง EBK แต่ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนยังไม่ทราบ และยังไม่รู้ เนื่องจากโอกาสนี้ผมก็ขออนุญาตเป็นคนสรุปให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังเลยแล้วกัน โอเคครับ ผมต้องขอย้อนเวลากลับไปช่วงเดือนเมษายน เป็นช่วงสงกรานต์ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่ชาวต่างชาติจะมาเที่ยวในเมืองไทย และหนึ่งในแรปเปอร์ต่างชาติก็ได้มาเมืองไทยเช่นกัน ซึ่งเขาคนนั้นก็คือ Star 2แรปเปอร์กะเหรี่ยงที่เกิดในค่ายผู้ลี้ภัยของประเทศไทย ในเดือนเมษายนเนี่ยตัวของ Star 2ได้ทำการกลับสู่ประเทศไทย และได้เข้าสตูเพื่อทำผลงานร่วมกับแรปเปอร์ไทยเด็กมหัศจรรย์อย่างสไปซ์สำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟังนะครับก็ไปหาฟังกันได้เพลงเพราะและดีมากๆกลับสู่เนื้อหาของเรากันต่อดีกว่า หลังจากที่ Star 2ได้เข้าสู่สตูดิโอเพื่อทำผลงานกว่าจะอัดเพลงกว่าจะทำ MV เสร็จมันก็ตกดึกแล้ว เขาจึงได้ไป hang out ต่อในผับผับหนึ่งในประเทศไทย เขาก็ได้ไปหาผ่อนคลาย สังสรรค์กินเหล้ากับเพื่อนๆ และได้บังเอิญไปเจอกับแรปเปอร์ไทย EBK L-Da เป็นเรื่องปกตินะครับที่แรปเปอร์2ประเทศที่ได้มาเจอกันจะมาพูดคุย และได้มาแลกเปลี่ยนความคิดกัน ซึ่งในขณะที่กำลังพูดคุยกันอยู่ อยู่ๆ EBK L-Da ก็ได้ทำการขอสร้อยของ Star 2เพื่อที่จะมาถ่ายเซลฟี่ลงโซเชียล หลังจากนั้นตัวของ Star 2ก็ได้ทำการยื่นสร้อยเพชรให้ ด้วยความที่อาจจะเมาอยู่ หรือมอง EBK L-Da เป็นแรปเปอร์เหมือนกัน เขาจึงไม่ได้คิดว่าจะมีเหตุการณ์ที่มันไม่ดีเกิดขึ้น แต่แล้ว EBK L-Da ของเราก็ได้ทำการบิดสร้อยเพชรไปเฉยๆเลย และหลังจากที่เหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้น ตัวของ EBK L-Da ได้กลับบ้านมาไลฟ์สดในแพลตฟอร์ม TikTok และในขณะที่เขากำลังไลฟ์สดอยู่ อยู่ๆตัวของ EBK L-Da ก็ได้ทำการพูดขึ้นมาว่า เขาไปขโมยสร้อยเพชรของ Star 2มา และ Star 2ได้กลับมาซื้อในราคา 200,000 บาท คลิปจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าครับ
น้องสาวกู
มีสาว คนคุยมึงอ่ะ
บึ้มเลย มีเพื่อนมันด้วย
ไปดิ
อันนี้สร้อยใครอะ
มึงนั่งรถมาไปดิไปเลย
สร้อยใครเอ่ยแต่เขามาเอาคืนไปแล้วนะ
ไปดิ
เขามาซื้อกลับไปแล้ว
ร้านปิด6 โมง
เขามาซื้อกลับแล้วผมได้ประมาณ
นี่ดีแหละ
200,000
ตี 5:25
เดี๋ยวไป
งานฟรีครับ ใช่ปะต่อเติร์กนายได้ส่วนแบ่งไปยังผมยังไม่ได้
เดี๋ยวได้ต่อได้นะ
เออ
ส่วนแบ่งผมแบ่งให้คนในแก๊งนะบอกก่อน
ขี่รถกูไปเองดีกว่าเปิดสาวเยอะกูมากลับเลย
อย่างที่ท่านผู้ชมได้รับชมเลยครับ หลังจากที่เขาได้ก่อเรื่องก่อปัญหาเสร็จเนี่ยเขาได้ทำการไลฟ์สดต่อ เหมือนจะไม่สลดเลยครับ และยังได้พูดอีกว่าเงินที่ได้มาจากการขายสร้อยได้มาแบ่งกับคนในแก๊งด้วย ไม่รู้ว่า EBK J-Bo เจ้าของแฟรนไชส์จะได้เงินไปเท่าไหร่นะครับ และหลังจากนั้นไม่รู้ว่า Star 2ได้เอาเรื่องอะไรต่อหรือเปล่า เพราะตั้งแต่เดือนเมษายนตัวของ Star 2ก็ยังไม่ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ รวมถึงตัวของ EBK L-Da ก็ยังลอยนวลอยู่ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะตัวของ Star 2ได้เติบโต ที่ประเทศอเมริกา เลยมองว่าการลักขโมยเป็นเรื่องปกติ แต่ในประเทศไทยเนี่ยบอกได้ตามตรง ถ้าขโมยอะไรแบบนี้เนี่ยยิ่งหลักแสน200,000 300,000หลักล้านเนี่ยบอกได้เลยนอนคุกยาวๆ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับดราม่าเรื่องนี้สำหรับใครที่อยากให้ผมทำดราม่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรอีก หรืออยากให้ทำข่าวสารเกี่ยวกับแรปเปอร์ก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลย และฝากกดติดตามช่องนี้กันไว้ด้วย เราอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฮิปฮอปดราม่าและคลิปสั้นที่เป็นมีมตลกๆ สามารถไปหารับชมกันได้สำหรับคลิปวิดีโอนี้TalkShit ขอตัวลาไปก่อน See you bro.